สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพุธที่ 17 พฤษภาคม 2023 กัน ยูโรนะครับ จะเห็นว่าถึงแม้จะ Balancing อยู่ในกรอบแคบๆ เนี่ย แต่เมื่อราคาขึ้นไป test Breakdown Area Seller กลับเข้ามา Active นะครับ ค่อนข้างชัดเจน เพราะฉะนั้น Short Term Seller ยังคง Control Market อยู่ เป็น Imbalance Down อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องดูว่าราคาจะสามารถเบรกลงไปใต้ Initial Support ได้หรือไม่ ถ้าได้เราน่าจะเห็นราคา Expand Range เพิ่มมากขึ้น เพราะมันจะเท่ากับว่า 1 ราคา hold อยู่ใต้ Area Breakdown ของ Balancing 20 วันนี้ แล้วยังเบรกลงไปจาก Balancing 2 วันนี้ด้วย เพราะฉะนั้นก็จะ confirm มากขึ้นว่า Seller Control Market ค่อนข้างชัดเจน ซึ่งตราบใดก็ตามที่ราคายังไม่สามารถเบรกขึ้นไปเหนือ 09355 โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหนือ Initial Resistance Zone ได้ การเทรด short side ถือว่ามีโอกาสมากกว่า ในขณะที่การเทรด long side ถือว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโร ปอนด์ดอลลาร์นะครับ อย่างที่บอกไว้เมื่อวานนี้ว่า short term เนี่ยเรายังคง bearish อยู่นะครับ เป็น imbalance down อยู่ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นราคา pullback กลับขึ้นด้านบน ค่อนข้างชัดเจนก็ตามนะครับ แต่ด้วยความเป็นจริงที่ว่าราคายังโฮอยู่ใต้ area breakdown เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ seller จะกลับเข้ามา active บริเวณนี้ จึงมีสูงนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราเห็นเมื่อวานนี้ ตอนนี้ราคากลับลงมาด้านล่างแล้ว เพราะฉะนั้น target ต่อไปในระยะสั้นก็คือลงการเอาราคาลงไป test HVN อีกรอบหนึ่ง หรือบริเวณ initial support อีกรอบหนึ่ง ซึ่งถ้าลงมาถึงที่นี่จำเป็นต้องระมัดระวังนะครับ เพราะอย่างที่เคยบอกไว้แล้ว medium time frame ยังอยู่ใน balance phase อยู่ ยิ่งราคาลงมาต่ำเท่าไหร่ โอกาสที่ buyer จะกลับเข้ามา active ก็มีมากขึ้นเท่านั้นเหมือนแบบนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าลงมาถึงตรงนี้จำเป็นต้องระมัดระวัง เพราะว่า buyer สามารถกลับเข้ามา active ได้อยู่นะครับ นี่คือปอนด์ดอลลาร์ทองคำนะครับ seller active ที่ HVN นะครับ ปรากฏเอาราคาลงมาสู่บริเวณ balance area low นะครับ ซึ่งที่นี่จะยังเป็น support area ที่ค่อนข้างสำคัญอยู่นะครับ การที่จะเบรกลงไปใต้ balance area 23 วันนี้ ต้องใช้พลังค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีข่าวอะไรที่มามีผลกระทบในทางลบกับทองคำอย่างชัดเจนเนี่ย โอกาสที่จะเบรกลงไปใต้ balancing area 23 วันนี้จะมีต่ำมาก นั่นแปลว่าตราบใดที่ราคายังโฮอยู่แถวประมาณนี้ แถวนี้ที่ balance area low ที่นี่จะเป็น good trade location สำหรับ buyer เพื่อเอาราคากลับขึ้นไปบริเวณ HVN อีกรอบหนึ่ง นี่คือทองคำ ดาวโจนส์นะครับ อย่างที่บอกไว้แล้ว เมื่อมันราคามันมา fill low volume node ตรงนี้จนเต็มนะครับ ตอนนี้มันเต็มขึ้นมาแล้ว ตอนแรกมันว้าวลงไปค่อนข้างชัดเจน เป็น low volume node พอเริ่มเต็ม 2 วันนี้ที่มัน balance อยู่ โอกาสที่มันจะเบรกออกจาก balancing 2 วันนี้ก็จะมีสูงแล้ว แล้วปรากฏว่าราคามัน break down ลงมาใต้ balance area 2 วันนี้ลงมาสู่ target หลัก ก็คือ balance area low นะครับ เพราะฉะนั้นที่นี่ตอนนี้ราคามาเทรดอยู่ที่ main inflection point ตราบใดที่ราคายัง hold อยู่เหนือ initial support หรือถ้าพยายามเบรกแต่ว่า hold ใต้ initial support ไม่ได้ back กลับเข้ามาเนี่ยที่นี่จะเป็น good trade location สำหรับ buyer แล้ว target ในระยะสั้น อย่างน้อยราคาน่าจะขึ้นไปได้ถึง value area low หรือบริเวณ initial resistance zone กรณีที่ราคานั้นเบรกแล้ว hold ใต้ initial support จะทำให้ market context เปลี่ยน จาก balance phase ต้องเปลี่ยนไปเป็น imbalance phase ซึ่งเป็น bearish phase target ต่อไปของ seller ก็คือเอาราคาลงไป test medium time frame low นะครับ บริเวณ 32678.35 เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับคือ Market Analysis ประจำวันนี้ อย่างไรก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ